สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH นะครับ เอาละ สำหรับคลิปนี้นะ ผมจะมาพูดถึงแพ็คใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เขียนว่า พรีออเดอร์แพ็คเกจวอร์เดน นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,200 บาท โดยประมาณ นะครับ มีส่วนลด 200 บาทสำหรับคนที่ ลงทะเบียนวอร์เดนล่วงหน้า ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่า มันอะไรยังไง ทำไมมีแต่คนบอกว่าห่วยขยะกาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนบอกว่ามันโอเคนะครับ ดังนั้นเราจะมาวิเคราะห์ของที่เขาแถมมาให้นะ ผมจะตีราคาแพ็คนี้ไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ 100,000 ไดมอนด์ เพราะว่าผมถือว่าเรามีส่วนลดเหมือนกันทุกคนทุกคน นะครับ ขึ้นชื่อว่าแพ็ค พรีออเดอร์ แพ็คเกจวอร์เดน นะครับ ดังนั้น ผมคิดว่าทาง Garena เนี่ยออกแพ็คนี้ออกมานะครับ เพื่อ support คนเล่นใหม่ เป็นแพ็คที่เหมาะกับคนเล่นใหม่มากกว่าผู้เล่นเก่า เพราะอะไร ถ้าสมมติคนเล่นเก่าอย่างผมมอง มีอะไรบ้าง หินสัตว์เลี้ยงสาวน้อยชุดขาว โอเค ผมยังไม่มี นะครับ ดังนั้น มันเป็นของที่ยังไม่มี ราคาประเมินค่า ได้เท่ากับ ของแร พวกไอ สัตว์เลี้ยงแรๆอย่างโพฮารันอะไรพวกนั้นคุณค่าเทียบเท่า เพราะถือว่าไม่มีมาก่อนนะครับ ต่อมาจิตแห่งฮอร์โมนขั้นหนึ่ง นะครับ หาได้นะหาได้ในเกม แล้วผมมีขั้นเยอะกว่านั้นแล้วไม่สนใจนะครับ วิญญาณฮอร์โมนไม่สนใจ ชุดหัวหน้ามาเผ่า เครื่องประดับหัวหน้าเผ่าอันนี้แฟร์2ชิ้นนี้ยังไม่เคยมีละไว้ก่อน ต่อมามีอะไรอีก คริสตัลสัตว์เลี้ยงฮอร์โมนขั้นหนึ่งมีแล้วไม่สน หิน obsidian หกเหลี่ยมมีแล้วไม่สน amethyst หกเหลี่ยมมีแล้วก็ไม่สน ขอแอมมณีส่องสว่าง3อันไม่สนนะครับ เพชรห้าเหลี่ยม1ไม่สน มีอะไรกล่องแหวนราชาอีกา ทุกอย่างไล่จากนี้นะครับ กล่องต่างหูราชาอีกา ราชาธมิน สร้อยคอจักรพรรดิเข็มขัดจักรพรรดิ ไม่สนนะครับ แล้วก็พวกของกินพละกำลังราชาอื่นๆ5อย่างนะครับ
문 타 원에 접속 했습니다.
แล้วก็ เกมมังกรไฟ50น่าสนใจถือว่าเยอะนะครับ เพราะอะไร คือถ้าคุณทำ damage peak ๆในการลงมังกรเนี่ย โอเค นะครับ คุณได้จาก quest 4หรือควรจะได้จากกล่องขั้นสูงหรือชั้นยอด4หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่ถ้าคุณ damage กากๆคุณได้กล่องขั้นต้นน่ะ คุณลุ้นไปดิ1 2แล้วลงกี่รอบจะเอา50ถูกป่ะ เหรียญพัฒนาการ50 ก็ ทำ quest ได้นะครับ สัญลักษณ์โจรสลัดแมว 40 นี่ถือว่าเยอะนะ ใครมองว่าน้อย คุณไปดูใหม่นะครับ 40 นี่เยอะสัญลักษณ์ฮงมูล100 อันนี้น้อยจริง นะครับ ต่อมากล่องอาวุธดาวตกขั้น 6 ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค โซชิวิกา 8 แผ่นเลย อันเนี้ยโอเคมาก ต่อให้เป็นถ้าเป็นผู้เล่นเก่าก็ไม่โอเค ผู้เล่นใหม่นี่โอเคนะครับ ดังนั้น ถ้าคนเล่นเก่ามองก็จบนะครับ ชุดนี้ถ้าเกิด ไม่มองแฟร์ไม่มองสัตว์เลี้ยงสาวน้อยชุดขาวคือโอเคไม่เอาไม่ซื้อ เพราะว่าทุกอย่างมีหมดแล้วแถมมีดีกว่านี้ด้วย งั้นเรามามองมุมมองว่าถ้า Warden เข้ามา ถ้าสมมุติว่า อาชีพ Warden เข้ามาในวันที่ 16 แล้วเราเป็นคนที่ต้องการเล่นอาชีพนี้ นะครับ เราเตรียมตัวยังไงบ้าง 1. คุณจะต้องมองว่า ของมันตัวเนี่ยมีอะไรบ้างที่คุณจะส่งไปให้ Warden ได้ นะครับ อย่างแรกอาวุธคุณส่งไม่ได้ อย่างที่ 2 แฟชั่นคุณส่งไม่ได้ โซชิลคุณส่งไม่ได้ ในนี้มีอะไรส่งได้บ้าง มี จิตผนึกได้ คุณมียันไหม ยันไม่มาขายจะไม่ครึ่งปีละ ซื้อไหวไหมข้างนอก แผ่นละ250 บาท 300 วิญญาณอันนี้ยังทำไม่ถึงไหนทำใหม่ได้ เนี่ยกรงเนี่ยผนึกส่งได้ไหม แล้วก็ ทับทิมพวกนี้ ส่งได้เฉพาะพวก ทุกสียกเว้นสีเนี่ยสีโกเมนนะครับ สีดำ นะครับโกเมนกับสีดำห้ามส่ง นะครับแล้วก็สีขาวถ้าใส่แล้วก็ส่งไม่ได้นะครับ แล้วก็อันไหนที่มันไม่มีชื่อฮงมูลก็ส่งไม่ได้ ดังนั้น ถ้าสมมติผมอยากเล่น Warden จริงๆอ่ะผมทำอะไรได้ให้มันได้บ้าง ผมทำได้แค่ส่งแร่ให้มันนะครับ ส่งคริสตัลหินจันทราส่งคริสตัลหินโซ ส่งหินเป็นรูป ส่งหินเป็นรูปขั้นสูงให้มัน นะครับ เหรียญฮงมูลก็ส่งไม่ได้ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าผมไปเริ่มต้น Warden ใหม่นะครับ สิ่งที่ผมจะทำให้มันได้ก็คือ แร่อย่างเดียวนะครับ มาดูว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเพราะ เดี๋ยววันที่ 16 เนี่ยผมไปเล่น Warden แน่นอนนะครับ ผมจะมีอะไรให้มันนะครับ อย่างแรกคือ ผมจะเอาตัวละครผมเนี่ยมาฟาร์มนะครับ มาฟาร์มแอ่งน้ำสวงสวรรค์เพื่อเอาอะไร
편도로 교 환할 수 있 는 물품이 많 으니 천 천히 살 펴보 시죠.
เพื่อเอากล่องอาวุธแห่งเนบิวล่าขั้น 1นะครับ
아니,
ใช้
허리 아프니까 빨리 봐주 세요.
3,000 พิศวรรค์นะครับ เสร็จแล้วพอมี 3,000 พิศวรรค์แล้วเนี่ย
아이고, 허 리야.
부탁드릴 일이 있습니다.
ก็ได้อาวุธเนบิวล่าแล้วก็ใช้หินเนบิวล่าอัพนะครับแล้วก็สามารถอัพมันขึ้นมานะครับ เป็นตัวนี้ นี่ เสร็จแล้วจะอัพต่อไปขั้น2ก็ต้องใช้เสลาฮอร์โมนใช่ไหมใช้10แล้วก็แร่ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ผู้เล่นเก่าอย่างเราเนี่ย ส่งแร่มาได้นะครับแต่เสลาฮอร์โมนเนี่ย ตัวใหม่มันไม่มีนะครับตัวใหม่มันไม่มีดังนั้นคุณทำไงคุณก็ต้องเอาไอ้100ที่เขาแถมมาให้เนี่ยง่อยๆเนี่ยมาใช้ก่อนนะครับเนี่ยมันใช้แค่เท่าไหร่ มันใช้เท่าไหร่วะ ดูยังไง30ป่ะเนี่ยนะครับพูดง่ายคือเขาทำให้คุณสตาร์ทได้ไวขึ้นนะครับเนี่ยใส่แล้วฮอร์โมนเนี่ยดูแล้วไม่มีอะไรนะครับแล้วก็
함 부로 교환할 수 있는 물 품이 많으 니 천천히 살펴보시죠.
ถ้าจะมองถึงประดับนะครับ สร้อยคอจักรพรรดิมังกรคุณต้องฟาร์มลูกพีช
아니, 허리 아프니까 빨리 봐주세 요.
8,000 นะครับ เข็มขัดคุณต้องฟาร์มลูกพีชอีก 8,000 นะครับกล่องอีก 3,000 มีอะไรอีกจิตวิญญาณคิตตัน 10,000 16,000 8 2 16 กับ 16,000 3 32,000 35,000นะครับของที่เขาแจกมาต้องยอมรับว่าหาได้ในเกมนะครับแต่มันคือลูกพีชสวรรค์ 35,000 นะครับ
아이고 허리 야.
ถ้าคุณมองด้วยมุมมองผู้เล่นเก่าอย่างคุณมองไปที่แพ็คเนี่ยคุณก็มองว่ามันห่วยแต่ถ้าคุณมองว่าคุณเป็นคนที่เฮ้ยเลิกเล่นไปนานแล้วว่ะตัวละครแม่ง ID อะไรจำไม่ได้เดี๋ยวสมัครใหม่เลยเล่นวาร์เดนใหม่อย่างเงี้ยอ่ะหรือคุณมองว่าเกมนี้เกมอะไรวะเฮ้ยมีอาชีพใหม่เข้ามาไม่เคยเล่นเดี๋ยวเล่นอาชีพใหม่เลยละกันนี่ผมมองว่าไอ้แพ็คเนี้ยมัน support ผู้เล่นใหม่2ประเภทก็คือใหม่ซิงซิงกับเคยเล่นแล้วเลิกไปนานแล้วแล้วกลับมาเล่น Warden นะครับแพ็คนี้ผมว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า1,000อ่ะมันก็อยู่ที่ว่าคุณหาเงินได้ง่ายหรือเปล่านะครับเพราะว่า1,000มันก็ไม่ได้ถูกใช่ไหมแต่มูลค่า1,000ของแต่ละคนไม่เท่ากันไงบางคนเขาอาจจะ 1,000 เหมือน10 บาทของพวกเราอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราหมายถึงเราชี้นำใครไม่ได้นะครับผมเองก็แค่เอามาวิเคราะห์ให้ดูเฉยๆว่ามันคุ้มค่าไหมนะครับซึ่งเอาตามที่ผมมองเลยนะครับก็ฟันธงตรงนี้เลยว่าคนเล่นเก่าๆอ่ะธรรมดาทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยแพ็คเนี้ยไม่จำเป็นนะครับพวกเราคนเล่นเก่าเนี่ยทำตัวละครวอร์เดนนะครับ
물 파원이 접속했습 니다.
วันเดียวอีกา9เดี๋ยวผมทำให้ดูวันเดียวอีกา9อ่ะคุณมาดูได้เลย เพราะว่าเรามีแร่เยอะพอเรามีขนอีกาเยอะ เนี่ยเรามีแร่เยอะมากนะครับเรามีวิญญาณอีกาดูผมมี450อัน เรามีเงินพอจะไปซื้อหินสูงเอ้ยหินสูงไม่ได้ใช้แล้ววันที่16ขึ้นอีกาไม่ใช่หินสูงนะครับขนอีกาผมก็มีโคตรเยอะนะครับ800ขนดังนั้นวอร์เดนผมวันแรกอีกา9นะครับ โซชิลของเก่าๆผมเก็บไว้มี นะครับกิจกรรมแข่งขันกันเซิร์ฟเวอร์ล่าสุด นะครับ ผมเก็บโซจูเลียไว้8แผ่นดังนั้นวอร์เดนผมมีจุดเดียว8แผ่นแน่นอน นะครับส่วนของอื่นคงใช้ไก่กาอาราเล่ไปนะครับ โอเค งั้นก็ เท่านี้นะครับวิเคราะห์แพ็กเกจ คนเล่นใหม่น่าสนใจนะครับแต่คุณต้องรับได้กับ 1,000 ที่เสียไปนะครับเส้นสตาร์ทคุณจะ สตาร์ทได้ดีกว่าเพราะว่า 1 เลยคุณมีโซชิวิกา8แผ่นใช้นะครับ2อาวุธดาวตกขั้น6ที่เขาส่งขั้น6มาให้คุณหมายความว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นดาวหางหรือดาวตกก็ได้นะครับที่ขั้น6คุณสลับสายได้นะ ต่อมาเขามีอาหารมาให้คุณกินนะครับพวกพละกำลังราชาพวกนี้ถ้าเกิดคุณไม่รู้วิธีหานะครับ มันก็หายากแต่ถ้าคุณกินไปเลยเนี่ยพละกำลังราชาไอ้พายุหิมะชอนซัมอะไรพวกเนี้ย มันคือของปลด skill นะครับพอคุณกิน5อันนี้ปุ๊บคุณไปหาซื้อมันจูมาคุณปลด skill ที่ปลดยากที่สุด ของคุณได้1 skill นะครับ แล้วก็สร้อยคอจักรพรรดิมังกรเข็มขัดจักรพรรดิมังกรนะครับใส่คู่กัน2เซตปลดผนึกแล้วด้วยเนี่ยเลือดได้10,000พลังโจมตี10นะครับ แล้วก็แหวนราชาอีกาทมิฬกล่องต่างหูกล่องต่างหูเนี่ย ขั้น1เหมือนกันใช้ได้เลยยังไม่ต้องทำขึ้นมากกว่านั้นนะครับ เสร็จแล้ว ตอนช่วงอาวุธดาวหางดาวตกเนี่ย ไม่ต้องเจาะรูใช้3รูไปเลย พอเป็นอีกาเจาะแม่ง8รูเลยนะครับหาเพชรมายัดให้เยอะที่สุด วิธีเอาเพชรมาก็ เก็บใส่รากฮอร์โมนเยอะนะครับแล้วก็เอาไปแลกกล่องตัวนี้นะครับ กล่องนี่อัญมณี5เหรียญฮอร์โมนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะเดี๋ยวถึงวอร์เดนเข้ามาเดี๋ยวผมไลฟ์เดี๋ยวผมทำคลิปอะไรแนะนำไปนะครับ งั้นเฉพาะแพ็กเกจตัวนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ชี้วิเคราะห์ให้ดูแล้วนะครับ คิดกันอย่างไรก็ ตัดสินใจเอาเองนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ